หวานนี่ก็ขยันเหมือนกัน
สวัสดีครับ อยู่กับเสือพาไปนะฮะมนโอมชาแนลแล้วก็แม่ดาแฟมิลี่นะฮะ ตอนนี้เราย้ายที่ร้อยใบโพเงินโพทอง
มานั่งตรงดอกไม้เอฟ
จากข้างๆสวนนำมาเข้ามาในสวนแล้วนะ
ซี
เพราะว่าแดดมันส่องเนาะนะครับ
เอฟซี
เลยต้องหลบเข้ามานะฮะ
จะได้ดูดอกไม้ด้วย เอฟ ซี จะได้ดูนานๆ
นี่นะอันนี้พี่เสือทำไปแล้วนี่นะฮะ นะหนึ่งเส้นเนี่ยนะฮะเราจะร้อยแบบนี้นะฮะความยาวคือประมาณ เขาเรียกว่าอะไรศอกเอ้ยวาหนึ่งเหรอ
วาหนึ่ง
สุดแขนของเรานี่แหละนะฮะประมาณสุดแขนของเราเนาะนะ
ถ้าเอายาวเกินก็จะยืดขึ้นแบบนี้นะคะเอฟ
มันยืดไม่ได้เอาแค่สุดแขนของเรานะฮะ
ซี มันยืดยาวนะคะนี่
วิธีการร้อยเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับเราจะต้อง นะให้ฝั่งที่ นะเป็น เป็น เป็นเสี้ยนของใบเนี่ยนะครับมันอยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมดเนาะนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเราไม่ระวังไม่ดูดีๆนะมันก็จะกลับหน้ากลับหลังเนาะนะฮะแล้วฝั่งที่เป็น ฝั่งเรียบนะฮะหรือฝั่งร่องน้ำเนี่ยนะฮะ ต้องอยู่ฝั่งเดียวกันแบบนี้เห็นไหมฮะ แบบนี้เนาะนะครับส่วนการตกแต่งเนี่ยนะฮะจากตอนแรกเนี่ยป้าจะเอา ใบโพนะฮะหงายขึ้นแบบนี้นะฮะตอนนี้ก็ แจ้งมาใหม่ล่าสุดแล้วนะป้าจะเอาใบโพนะฮะขึ้นบนนะครับ ส่วนแหลมนะฮะจะเอาขึ้นดบขึ้นบนแบบนี้เนาะนะการเรียงนะฮะการตกแต่งที่ซุ้มหัวใจนะครับ
เออ
อืม
แต่ว่าสีเขียวสีขาวไม่มีปัญหาเสือ
อืม
มันไม่เห็นเอ็น
อ๋อสีขาวไม่เห็นเอ็น
เออเสียขาวไม่มีปัญหาไม่เห็นเอ็นเลย
นี่นะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ น่าจะต้องใช้นะพี่เสือคำนวณ นะคาดว่าทั้งหมดน่าจะต้องใช้นะการร้อยแบบนี้ประมาณสัก จุด จุดหนึ่งเนี่ยนะฮะใบโพ เนี่ยที่เราร้อยเนี่ยเนาะนะฮะมันตีซะว่าเป็นเส้นแล้วกันนะฮะหนึ่งเส้นนะฮะตอนหนึ่งแถบนะฮะ จะใช้ประมาณสักนะหกนะหกเส้นนะฮะเราแบ่งจังหวะทั้งหมดเป็นหนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นนะฮะ
นี่นะคะ ทำแล้วมันก็สวยนะ
หกเส้น หกเส้นหกจุดสามจุดเป็นเท่าไหร่หกสาม เอ้ยหก หกหกสามสิบหกสามสิบหกเส้น ด้านล่างนะจะเพิ่มอีกสองนะฮะเป็น สี่สิบทั้งหมดแปดสิบเส้นนะ
เนาะ
อืม
โอ้
สีทองสี่สิบสีเงินสี่สิบ
แปดสิบวา
ประมาณแปดสิบเส้นอืมนี่แหละ
นั่นแหละแปดสิบวาแปดสิบเส้น
คำนวณแล้วคร่าวๆนะตอนนี้สีทองมันได้ประมาณสักยี่สิบกว่า สีเงินเพิ่งจะเริ่มได้ไม่กี่อันนะฮะ เพื่อไม่ให้มันหลุดเนี่ยเราต้องทำเนี่ย นะเราต้องนะมัดปมมันไว้ด้วยเนาะนะตรงปลายเนาะนะครับ นี่เราสามารถขยับเข้าขยับออกได้นะ ก็ช่วยชมคลิปให้ด้วยนะครับติดด่านให้กำลังใจเนาะนะอย่างน้อยขอสักห้าหรือหกนาทีนะฮะคือถ้าดูไปถึงห้าหกนาทีเนี่ย ไม่เจอด่านนะครับ คุณผู้ชมจะไม่เห็นด่านในคลิปนั้นเนาะนะครับ แล้วก็ ฝากชมคลิปย้อนหลังด้วยนะนะครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยก็ลงไปประมาณคนละ ห้าหก คลิปแล้วแหละนะครับ แต่ยอดวิวก็ น้อยน้อย เอฟ ซี นะเข้าใจอยู่ว่ามัน เป็นคลิปมอมๆแม่ๆเนาะ ไม่มีอะไรแบบว่าหวือหวาตื่นเต้นนะ เอฟ ซี ก็เลยอาจจะ มองว่ามันไม่น่าสนใจนะไม่เลยไม่ได้เข้ามาดูนะครับ บวกกับ เอ ไอ ก็ไม่ได้ดันคลิปให้เราอีกเนาะนะไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ ก็กดไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับ กดไปที่หน้าช่องเพื่อจะได้เห็นคลิปเนาะ เอ ไอ เขาก็ชอบอะไรที่แบบหวือหวาตื่นเต้นหวาดเสียวลุ้นระทึก นะมีดราม่ามีการวิพากษ์เกิดการโต้เถียงเกิด กรณีเกิดประเด็นเดือดอะไรเงี้ย เอ ไอ ชอบ นี่ไม่ได้ค่อยทำอย่างนี้
อืม
อืม คล้องคอ
หมอคล้องคอเลยบ่ะ
คล้องคอไว้
แล้วมันจะรูดไปยังไง
อืมแล้วก็จะรูด
แล้วมันจะรูดไปยังไง
เดี๋ยวจะรูดให้ดูเดี๋ยวคอยดูนะ
อืม
อ่าพอเราร้อยเสร็จใบโพธิ์หนึ่งใช่ไหมแล้วก็เนี่ย แล้วก็ตืด
อ
แล้วเราลองคล้อืงคอใหม่
ม
มันจะทำให้เส้นเราตึงนะ
อืม
เทคนิคใครก็เทคนิคมันนะครับแล้วแต่ ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ถนัดเนาะ
รูใบโพเนี่ยมันจะเล็กมากนะฮะทีนี้ใบโพเนี่ยมันจะมีความเลื่อมนะครับ <laughs> มันก็จะหารูยากนิดหนึ่งนะครับ
มันมันจะมองไม่เห็นเนาะ
อืม คืนนี้ได้นอน หลับตาได้สบายอกสบายใจแล้ว
ทำไม
จะต้องพักสายตาไง เพราะเราตาเลื่อมตลอดทั้งวันไง
ค่อยเอาไปว่าจะทำโอทีสุดท้ายก็ได้เอากลับมาเหมือนเดิม
อืม
ไม่ได้ทำ พอเข้าไปบ้านขึ้นห้องก็หลับ
เมื่อคืนค่อยไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งกลับมาไม่ดาหลับหรือยังตอนค่อยกลับมาได้ยินไหม
หลับแล้ว
หลับแล้วเหรอ
ค่อยขึ้นไปก็อาบน้ำแล้วค่อยก็หลับเลย
มันไม่ง่ายนะเนี่ยคุณผู้ชม
มันไม่ง่ายนะทางหน้าทางหลังก็เหมือนกันด้วยแต่เรา
อืมมันมีความนูนต่างกันนิดเดียวก็ต้องสังเกต
อืม
นะฮะ คือถ้าจะให้เร็วเราไม่ต้องเลือกอะไรซ้ายขวาหน้าหลังก็ได้แต่เราต้องการความเนียบนะ อยากให้งานออกมามันสวยนะครับ เราก็ต้องพิเคราะห์พิจารณาให้ดี อืม
สายเอ็นงอ
เมื่อกี้เราก็เพิ่งกินข้าวไปทำไมค่อยหิวอีกแล้วเนี่ยแล้วค่อยจะลดน้ำหนักยังไงเนาะ เมื่อคืนเนี่ยที่ไปใช้ซื้อไปซื้อของมาคนละครึ่งอ่ะ เป็นขนมเกือบทั้งหมดเลยนะ
เป็นขนมทั้งหมดเลย
เออมีแต่ของกินนั่นแหละ
นั่นแหละมันมันจะทำให้อ้วนเป็นของหวาน
มันอดไม่ไหวเลยนะ แต่ค่อยก็พยายามไม่กินแป้งนะค่อยก็เน้นเอาพวกถั่วมานะ
อืม
ขนมที่ทำจากถั่วถั่วถั่วทั้งหลาย
บำรุง
คือให้ไม่ได้ให้ร่างกายมันได้โปรตีน แทนเนื้อสัตว์เนาะนะแล้วก็ ไม่ไม่ไม่เน้นแป้งเนาะนะ แล้วก็มีนมอืม นมแล้วก็เอารสที่ไม่มีน้ำตาลเนาะนะไม่เน้นหวานนะ ไม่รู้จะลดยังไง อยู่กับลูกป้ามาห้าปีขึ้นมาสิบกิโลแล้ว น้ำหนักขึ้นมาสิบกิโล เมื่อก่อนตัวนิดหนึ่ง ใส่เสื้อผ้าเบอร์
เอฟ ซี
เอ็ม
ลดน้ำหนักได้อย่างไร คอมเมนต์แนะนำเด้อ
คือเทคนิคหรือว่า
โดยที่
ข้อมูลอ่ะเราก็มีทุกอย่างแหละแต่ว่าประเด็นคือเราหิวไง
ไม่คือลดแบบไม่ต้องอดอาหารน่ะนะ
นั่นแหละ
ลดแบบไหนไม่ต้องอดอาหาร
เราก็มีข้อมูลพวกนี้แต่ประเด็นคือพอเราทำปุ๊บ
จริงเหรอ
มันอดไม่ได้มันหิวก็ให้เขาไม่ให้กินหลังห้าโมงเย็นนะอย่างช้าสุดเลยหกโมงเย็น
อืม เราต้องกินตั้งแต่บ่ายสาม
ยังไงก็ได้แต่ว่าหลังห้าโมงหรือหกโมงเย็นนะคุณจะต้องไม่กินแล้วไง
เหรอ
แต่เราพอพอเรากินข้าวเที่ยงหรือประมาณสักบ่ายสองหรือบ่ายสามมันก็หิวเหมือนเดิมนะพอหกโมงทุ่มหนึ่งนะ มันก็หิวไหม เราจะทำยังไง ไม่ให้มันหิว เขาบอกว่าให้กินผลไม้โอ้ยกินแอปเปิลไปสองลูกก็แล้วก็ไม่อยู่ท้อง
อืม
เมื่อคืนนะกินแอปเปิล กิน นมถั่วเหลืองกล่องหนึ่ง แล้วกินขนมถั่วโกแก่น่ะเออ ไปอีกหนึ่งถุง ไม่อยู่ ผลสุดท้ายก็ต้องมากินแป้งกินขนมปังที่มีแป้งชิ้นหนึ่ง
แต่ อยู่ที่บ้านค่อยนะเสืออยู่ที่บ้านค่อยนะ ก็จะต้องขึ้นเขาเก็บผักหวานเนาะ
อืม อืม
เก็บผักหวานหาเห็ด แต่เรายังไม่ได้นึ่งข้าว
อืม
ข้าวยังไม่นึ่ง เพราะเราต้องรีบไป
อืม
แล้วก็เราไม่อยากพกพาอะไรไปมันหนัก
อืม
น้ำก็ไม่ถือ ข้าวก็ไม่ถือ
ไปหาของในป่า
ขนมก็ไม่เอา
เพื่อจะขึ้นเขาว่างั้น
เออเพราะเพราะว่ามันจะหนักมันจะ
เออมันเป็นภาระ
เป็นภาระ แต่แม่ดาก็มีน้ำผึ้งน้ำผึ้งเดือนห้านะแม่ดาจะ
อ่า
ติดบ้านไว้เนาะ
อืม
แม่ดาก็กินน้ำผึ้งไปหนึ่งช้อน หรือว่าสองช้อน
ก่อนออกจากบ้านน่ะเหรอ
ก่อนออกจากบ้าน
อ๋อ
ตามด้วยน้ำหนึ่งแก้ว
เหรอ เออเคยได้ยินเหมือนกันนะใช่ใช่
เออแล้วทีนี้ค่อยก็เก็บผักหวานได้จนถึงเที่ยงโดยไม่หิวเลย
อืม
เพราะว่า มันมันเป็นน้ำตาลแต่ว่าน้ำตาลจาก
จากผึ้งอืมจากเกสรดอกไม้
เกสรดอกไม้ มันก็เลยไม่อ้วน
มันไม่ทำให้อ้วนใช่
จ้ะมันไม่ทำให้อ้วนแต่มันทำให้อิ่ม
อืม
เพราะว่าผึ้งมันก็เอาน้ำหวานไปเลี้ยงลูกมันเนาะ
อืม
มันจะกินแต่เฉพาะน้ำหวาน นั่นแหละความหวานจะทำให้เราอิ่มแต่ไม่อ้วนเพราะว่ามันไม่ใช่น้ำตาลมันเป็น มันเป็นน้ำเกสรดอกไม้หลากหลายชนิดรวมกัน
อืม
แล้วมันก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ จริงนะมันไม่ไม่อ้วนนะเป็นน้ำผึ้งของแท้ไม่ใช่น้ำผึ้งเลี้ยง นั่นแหละเขาจะทำแบบนั้นแหละทุกวันทุกวันเขาจะมากินเที่ยงกับเย็น
อืม แล้วน้ำผึ้งนั้นใครไปหามาให้
ก็ซื้อเอา
คนในหมู่บ้านน่ะเหรอ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะต้องเอามั่งแล้ว
นั่นแหละ
เราก็มีน้ำผึ้งอยู่นะที่บ้านนะ
นั่นแหละเสือก็กินไปเลยแล้วก็ตามไปด้วยน้ำหนึ่งแก้วแล้วมันจะทำให้เรา อิ่มแล้วก็ไม่หิว
เออ ก่อนนอนก็ได้เนาะ
ก่อนนอนก็ได้
อืม อะไรตกตะกี้ชก
โอ้ยสวยแล้วสวยแล้วเอฟ
อืม
ซี นี่สวยไหม
อืม
เนาะ เงินก็สวยทองก็สวย
ทองดูหรูหรา สีเงินก็ดู
เรียบ มีราคา
ดูมีราคาดู วิบวับ เจิดจ้า
ทำไปก็ง่วงนอนไปนะ เอฟ ซี
ไม่ได้พูดนี่แหละชวนง่วงแล้วเนี่ย
อืม ค่อยเคยอยู่โรงงานสาวเย็บผ้านะเสือ นั่งเย็บผ้าถึงตีหนึ่งตีสอง
อืม
ง่วงแต่ก็เย็บไปแต่ก็หลับไปแต่ก็เย็บได้เหมือนเสือนั่นแหละ ง่วงหลับไปแต่ก็ขับรถถึงบ้านได้
อ่า
นี่ก็เย็บไปเย็บไปก็ หลับไปด้วย เวลาง่วงนะทำยังไงมันก็ง่วง
อืม
นอกจากนอนอย่างเดียว
ใช่
สักห้านาทีสิบนาที แต่พูดถึงว่ามันก็ดีตรงที่ไม่ต้องใช้เข็ม
อืม คลิปนี้จะลงยาวๆเลยนะไม่ตัด จะลงให้ เอฟ ซี ช่วยดูนานๆเผื่อบางท่านจะดูให้จนจบ เปิดทิ้งไว้ก็ได้นะฮะแต่ต้องเปิดเสียงด้วยนะครับผมนะ บางท่านบอกดูให้ทุกคลิปดูให้จนจบแต่ว่า เปิดเสียงนิดเดียวเนาะนะบางทีลืมเนาะปิดเสียงเอาไว้นะ เอ ไอ เขาก็ไม่ให้นะครับ
ค่อยจะร้อยอันนี้เสร็จแล้วค่อยจะ
เอไอเขารู้นะว่าเราไม่ได้เปิดเสียงดูจริงๆนะ
เหรอค่อยค่อยจะขึ้นไปดูค่อย ชาร์จแบตรถไว้ตั้งแต่เช้าเลยนะนี่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลยมันเต็มหรือยัง อุ้ย สวยมาก อืม
วันนี้ที่เท่าไหร่นะยี่สิบสี่ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วอีกหกวันก็สิ้นเดือน จากวันที่หนึ่งถึงเก้าอีก้ก็เก้าวันนะฮะก็เท่ากับอีกแค่สิบห้าวันเนาะ
โอ ย
อีกแค่สิบห้าวันจะถึงงานองค์ปู่แล้วนะฮะ ยังมีอีกหลายจุดที่เราจะต้องเร่งมือทำนะครับ นะงานใหญ่ที่รออยู่ตอนนี้ก็คือเย็บฉัตรนะฮะ แต่ว่ามันมีฉัตรที่ เส้นแกนอะเหล็กแกนที่เป็นชั้นๆนะมันหัก ต้องรอให้บ่าวมืดมาออก มาออกให้เนาะนะครับ พอเราใช้งานมาเป็นปีที่สี่แล้วนะสำหรับฉัตร มันก็มี
เห็นลุงบอกว่าจะทำใหม่เนาะ ลุงบอกว่าจะทำใหม่ แต่ปีนี้คงไม่ทัน
ให้ท่านแล้ว
ซ่อมอันเก่าไปก่อน
ก็มันเก่านี่แหละประหยัดงบ ประหยัดเวลาประหยัดงบ เพราะว่าพอเราเย็บใบ พอเราเย็บผ้าฉัตรคลุมไปอ่ะมันก็ไม่เห็นแล้วไง
อืม
อ่ามันไม่เห็นตำหนิข้างในแล้วนะครับ ส่วนมีหลายท่านบอกว่าทำไมไม่เห็นมีชาวบ้านมาช่วยเลยนะ นะปีที่แล้วเนี่ยนะฮะเขาก็มาวันที่หนึ่งธันวานะครับคุณผู้ชมเนาะนะครับ คือช่วงนี้เขาก็ยังมีภารกิจอยู่ที่ ที่นาอยู่ที่ไร่ที่สวนของเขาอยู่เนาะนะครับ
เราก็ทำพลางๆไปก่อน
เราก็ทำรอชาวบ้านไปก่อนนะฮะ ประมาณวันที่หนึ่งเขาก็มาแล้วแหละนะครับ เสร็จแล้วนะดาดา
เสร็จแล้วเหรอ เขายังไม่เสร็จเลย
เส้นที่สองแล้วของคลิปนี้
อืมเส้นที่สองแล้วบอก รู้อันไหนหันไปหันมาอันนี้ก็
เสร็จแล้วแล้วก็มัด มัดปมด้านบนเอาไว้ไม่ให้มันหลุด มัดแบบเบาๆที่มันสามารถแกะได้ง่าย
นกนี่ก็คุยอะไรกันก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลย หรือมันแอบนินทาเราก็ไม่รู้
เออ มันบอกเอ๊ะคนสองคนนั้นก็ทำอะไรพวกเธอดูลองเดาดูซิเขาจะทำอะไร
อืม โอ้ย ดึงให้ตึงไปก็งอ
เสร็จแล้ว ต่อไปเส้นที่สาม ของตอนบ่าย คือเห็นไหมหาวแล้ว
บอกแล้วว่างานเบามันง่วงนอน
หาวเสร็จแล้ ว
นี่สองอันไหมโอ้ยสองอันจริงด้วย
ใช่บางทีมันซ้อนกัน
กาวก็ติดมือยังแกะไม่ออกเลย
ยังไม่มีรำเหรอดาด้า
จ้า
มีกี่งาน
งานเดียวสามคน
เอา ก็ของค่อยกับยาชีอีกไงสองคน
เออก็มันขาดอีกคนนึง ก็มันไม่ไม่ได้ไม่ได้รำด้วยกันทั้งหมดอีกคนนึง
ไม่ใช่ ก็งานของดาด้าด้วยอันหนึ่งใช่ไหม
เออ
ก็งานที่ยาชีรำกับเสืองานหนึ่งใช่ไหมเออสองคนใช่ไหม
เออ เออสอง
ทีนี้งานที่สองเนี่ยยาชีเอ้ยของแม่ดาใช่ไหมสามคน
จ้า
จะพาเอาแค่สามก็เท่ากับอีกสี่คนที่เหลือเนี่ย มีแม่ดาหนึ่งคนรับงานได้สิทธิ์หนึ่ง
จ้า
เพื่อนอีกสองคน ก็จะเหลือปุ๊ ป้าเทบ้านแอร์มาจับฉลากถูกไหม
จ้า
เออ
นั่นแหละ
อืม
เพราะว่ามันมันตกไปคนหนึ่งไงถ้าถ้าสองงานงานละสามมันจะพอดีกันอยู่
อืม แต่พอดีแต่เปิดว่างานงานแรกของย่าชิเนี่ย จะพาเอาแค่สอง
อืม
อืมมันก็เลยไม่ครบคนต้องมีการ จับไม้สั้นไม้ยาว โอ้ยเมื่อยนะนั่งท่าเดียวกันนานๆ ต้องเปลี่ยนท่าด้วย แล้วก็มาตอนบ่ายก็มี เอฟ ซี เดินทางมาจาก นครราชสีมานะฮะท่านไปอยู่ที่อเมริกามาเกือบสามสิบปีนะครับ ขอพรออนไลน์นะครับ แล้วก็สำเร็จนะฮะได้กลับมาเมืองไทยนะครับก็
เพราะว่าไปแล้วมันก็ไม่ได้มาเนาะไปตั้งแต่เท่าไหร่จนยี่สิบกว่าปีถึง
เกือบสามสิบปี
เออจนขอพรปู่ถึงได้ถึงได้มา
ได้กลับมา
แต่ท่านก็บนด้วยผลไม้เนาะ
เป็นผลไม้เก้าถาด
ท่านไม่ได้เอานางรำ
แต่ไม่ได้รับให้นางรำนะไม่ได้บนนางรำด้วยนะ
ย่าก็กำลังไปซื้อผลไม้อยู่
ไปกับปุ๊ที่ไปรับนักเรียน
โอ้ยจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วล่ะ
ใกล้แล้ว
รอจบคลิปก็ไม่ได้นะเนี่ย
อืมใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตาจะปิดแล้วคุณผู้ชม
มือก็แตก
เฮ้
ลมมันพัด
ย
เสืออย่าหาเหมือนคนแก่หลาย
ง่วงนอน เป็นคนที่ง่วงนอนตอนบ่ายแล้วจะต้อง นอนให้ได้อย่างน้อยนะครึ่งชั่วโมง ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันเป็นมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
อืม
เป็นมาตั้งแต่ทำงาน ตอนอยู่ที่ทำงานเดิมนะกินข้าวกลางวันครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะนอนครึ่งชั่วโมง
อ้าวแล้วโรงงานเขาให้ได้เหรอ
เอาก็พักครึ่งหนึ่งชั่วโมงไง
อ๋อเขาพักหนึ่งชั่วโมงเหรอ
เออ
แต่ค่อยไปทำงานโรงพลาสติกนะกินข้าวแค่สามสิบนาทีเอง
อ๋ออันนี้มันไม่ใช่โรงงานเป็นบริษัท
อ๋อ
บริษัทเขาจะพักหนึ่งชั่วโมง เราก็กินข้าวบางทีกินข้าวแค่สิบห้านาทีด้วยซ้ำ ไม่กินข้าวมันไม่ได้กินนานไงค่อยอ่ะกินเร็วๆเสร็จแล้วก็
อืม
นอน ตั้งนาฬิกาไว้อีกห้านาทีถึงเวลาทำงานแล้วก็ตื่น
โอ้ยเสร็จแล้วเอฟซี
มาล้างหน้าล้างตา
นี่ไงเสร็จแล้วสวยแล้ว ถ้า ทำงานบ้านเราเนาะ ไปทำไร่ทำนาน่ะไปรับจ้างน่ะ
อ่ะมามามาปั่นกันให้คุณผู้ชมเห็นพร้อมๆกัน
นี่นะคะ
ระหว่างเส้นสีเงินกับเส้นสีทองนี่นะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็สวยนะคะสีวับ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  เอาขนาดนี้เลยเหรอ อืม
อืมสวยเนาะ
สวย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอบคุณเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ชมคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ
ฝากชมคลิปย้อนหลังด้วยนะคะเดี๋ยวจะมานั่งร้อยอีกนะคะไปดูสองแม่ลูกก่อนเด้อ